เ7อบรดวัหนโอ้โหนี่มัโหดสี่สิบปีไม่หรอกครับไม่อกครับไมครับ้า

มันก็โคตรโพทโอ้อย่าได้ขึ้นมางามจัดดีใส่จัดดีผมเนี่ยจาบจัดดีอ่ะมันลับเราสะดุ้ง